สวัสดีท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ทุกท่านครับในตอนนี้มือเย็นสตูดิโอตอนปลูกไว้ดูปลูกไว้กินมาพบกับคุณครูอั๋นหรือพี่อั๋นนะครับพี่สาวผมอยู่ที่อุบลราชธานีพี่อั๋นสวัสดีนะครับ
สวัสดีนะคะ
สวัสดีนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนที่ มีสวนอยู่ในบ้านเนี่ยเนาะก็ปลูกต้นไม้แบบพี่อั๋นนะเรานิยามว่าเป็นสวนร้อยแปด พันชนิดเป็นธรรมชาติของคนรักต้นไม้อย่างที่พี่อั๋นบอกไปในคลิปก็คือมันเรียกกันมา
ใช่ใช่
เนาะสาระในวันนี้ก็คือพาไปรู้จักต้นไม้บ้างนิดหน่อยแต่ว่าเราก็ไปดูแล้วให้คำแนะนำในประสาคนรู้จักกันว่าจะต้องดูแลต้นไม้ยังไงเพราะฉะนั้นในวันนี้ก็จึงเป็นคลิปในการสร้างแรงบันดาลใจให้หลายๆท่านนะครับในการปลูกต้นไม้อย่าท้อนะปลูกใหม่ถ้าตายแล้ว
ปลูกใหม่ <laughs> ปลูกใหม่ซื้อใหม่ขอมาใหม่นะคะ
ซื้อมาใหม่ใช่ไหม อ่า <laughs> อ่ะสนุกสนานในวันนี้แหละ
มือมือไม่เย็นหรอก
อ่าอ่ะเดี๋ยวไปดูกัน อ่าเริ่มแรกก็คือกระดิ่งนางฟ้านี่ได้มานานยังครับพี่อั๋นครับ
ใช่ นานแล้วประมาณสี่ห้าเดือน
อ่านี่คือสัญญาณของต้นไม้ที่มีสุขภาพดีนะ
อ๋อ
ดูจากหนึ่งเห็นไหมครับเนี่ยมีการแทงยอดใหม่
มันได้รับฝนช่วงนี้
ใช่ใช่แล้วก็สองก็ดูจากเนี่ยคุณภาพของใบดีมากๆเลย
อ๋อโอเค
พี่อั๋นวางไว้ในที่ที่ถูกต้องเลยก็คือ
มาถูกค่ะถูกต้องแล้วยัง
ได้รับแสงแดดเต็มวันเนี่ยตอนนี้ก็คือที่ตะวันออกตรงนี้ถูกไหมครับเนาะแล้วก็ตะวันตกนี้ช่วงบ่ายได้รับร่มบ้างช่างมันไม่เป็นไรเพราะว่าเป็นความจำเป็นของพื้นที่เรา
อืม อืมฮึ
นี่อย่างแรกดีมาก
ฮ่า
นี่แล้วก็มีเศรษฐีเรือนใน
ใช่
อันนี้ก็ ต้องขยายพันธุ์แล้วครับพี่
อ่าเยอะมากอยู่ซีกโน้นก็มีเยอะเลย
นี่นี่ ใช่นี่เนาะ
เออ
นี่นี่เขาจะออกดอกปุ๊บแล้วเขาก็ให้รากเลย
มีรากนะ
เนี่ยเนี่ยแล้วเราก็ใช้วิธีการ
แล้วก็เอาไปตัดไปเลยใช่ไหม
อ่าเด็ดเอาก็ได้ครับอย่างเงี้ยพี่ ปุ๊บขออนุญาตนะครับ
ได้จัดเลย
นี่ นี่เนี่ยออกมาแบบนี้
เด็ดแค่เนี้ย
ใช่ครับ
อ๋อ
เนี่ยครับได้มาแล้ว
อืม
แล้วเราก็เอาตรงนี้แหละไปปลูก
โหเวลาพี่ทำพี่ตัดเป็นช่อเลย
อืมไม่ต้องรังเกียจเขาเด็ดเลยครับนี่
อือฮึ
นี่สวยงามอย่างยิ่ง
จ้ะ นะ
นี่แล้วก็มีโอ้สายหมงสายไหมเยอะแยะไปหมด
อืม อืม
อ่านี่ผมปลูกไว้ให้ตรงนี้เลย
จ้ะ
เราเน็บๆไว้เขาอย่างเงี้ยครับ โอ้เยอะแยะมากมาย
มันเยอะเกิน
ดีแล้ว <laughs> นี่นะมีลิ้นมังกรมีกวักมรกต
เยอะเกินไหม เวลาพี่ตัดต้นไม้พี่จะมีปัญหาเรื่องร่มเงา
ครับ คือ อ่า
มันแดดเกินไปบางครั้งมันก็จะ
ครับ อืม ดีแล้ว
พวกนี้เป็นใบใช่ไหมเออ
ครับ นี่แล้วก็ดูบิโกเนียนี่
ถ้ามันเจอแดดอ่าสวยกำลังมาสวย
แสงแดด โอ้สวยงามอย่างยิ่งอันนี้ได้มานานยัง
นานแล้วนานแล้วเออแยกย้ายให้เพื่อนเยอะแยะเลย
นะ แล้วจะมีโอกาสได้แยกให้คนอื่นเขาอีกไหมครับ
แล้วก็ มีค่ะ
มีเนาะ
ได้เรื่อยๆใครมาขอเอาไปได้เลย
นี่
อืม
บอกพิกัดเลย
ใช่
<laughs> รู้จักครูอั๋นมาแถวนี้ได้เลยนะได้เยอะแยะเขาได้รับแดดมากเกินไปเนาะแล้วก็ดินเนี่ย
<laughs> อ๋อ
ตอนนี้พี่อั๋นควรเปลี่ยนแล้ว
เออ ค่ะ
วิธีการนะครับก็คือเอาขึ้นเลย
ได้ได้ เออ
แล้วก็เอากาบมะพร้าวสับผสมกับปุ๋ยคอกสักนิดหนึ่ง
อ๋อ
แล้วก็ใช้เป็นวัสดุปลูกได้เลยแบบนี้นะข้างล่างนะที่พี่เห็นเนี่ยนะครับ
จ้ะ
ย้ายออกได้เลยเขาควรจะใบใหญ่กว่านี้
เออเออเออ อืม
แล้วก็ถ้าตรงนี้ได้รับแดดมากไปให้ย้ายพื้นที่
มันมัน อืมอืม
เขาอยู่ร่มรำไร
อันนี้ถือว่าแดดไปใช่ไหม
ได้แดดไปแดดไป
อ๋อ
เขาใบเล็ก
อืม
กว่าที่ควรจะเป็น อ่าแล้วก็กวักมรกตสวยงามแล้วนะครับแต่ว่ามีร่องรอยของการเข้าทำลาย
ถูก อืม อืม ที่ตัดบ้างอะไรบ้าง
อ่าเนี่ยมีเชื้อรงเชื้อราหน่อยนิดหน่อยไม่เป็นไร
ใช่ใช่ใช่อันนี้ถือว่าเป็นเชื้อราใช่ไหม
ครับเนี่ยเป็นเชื้อราประเภทหนึ่ง
อืม
นะในวิธีวิธี
แมงก็เยอะ
ใช่วิธีการอย่างนี้นะพี่อั๋นขออนุญาตนะครับถ้าเราไม่อยากให้ใบอื่นๆเสียหาย
ค่ะ อือฮึ
เราก็ใช้วิธีการแบบนี้เด็ดออก
อ๋อเด็ดเอา
ครับ
อืม
แล้วถ้าเป็นไปได้
อืม
ก็ใช้กรรไกรก็ได้นะหรือหรือใช้แบบผมก็ได้
ค่ะ อืม
แล้วก็ไอ้อย่างเนี้ยมันจะมีเชื้อโรคอยู่เต็มไปหมดเลย เอาไปแล้วก็ในช่วงที่เราทำกับข้าวครับเราก็เอาไปปิ้ง
อืม <laughs>
<laughs> เผาทำลายเพราะไม่ให้เชื้อโรคมันระบาดในบ้านเรา
โอ้ย
อ่าแล้วก็เวลาเราจับอย่างเงี้ยนะครับห้ามไปจับสัมผัส
ได้ความรู้ใหม่เอาไปปิ้ง
อ่าใบไม้อื่นๆอ่าไปปิ้งไปปิ้ง
อืมใช่ไหม
ต้องเผาทำลาย ครับ
เชื้อโรคมันก็จะไป
แต่ว่าเราไม่ไม่แนะนำให้ไปก่อกองไฟทำต่างหากนะ
โอเค
เราเราทำกับข้าวอยู่แล้ว
เข้า กับข้าวเราช่วงทำกับข้าว
เออแล้วก็เนี่ยปิ้งปิ้งเงี้ยแบบนี้นะครับอันนี้วางไว้ก่อนวางไว้ก่อนอ่า
เออ อ่า
นะครับโอเคโอ้แล้วก็นี่โอ้โหนี่มุมอีกเยอะแยะมากมายโอ้เยอะแยะมากมายจริงๆ
มันเยอะเกิน
<laughs> อันนี้นี่กุหลาบ
คือชอบไปหมดเลยอ่ะ
อ่าดีแล้ว คนรักต้นไม้จะเป็นอย่างนี้นะครับพี่อั๋น
พี่อะชอบไปหมดเลยเห็นอะไรเออ
อ่า นี่ไอ้กุหลาบมอนกุหลาบมอนกุหลาบเล็กๆอ่า
ขอให้มี เออยังไม่ได้ตัดอ่าต้องตัดเอออันนี้อายุมากไป
เขาชื้นไปนิดนึงพี่อั๋น อ่าอ่าตัดแล้วก็
เอออายุมาก
พรวนดินทั้งนิดนึง
อืม
เดี๋ยวก็ช่วยได้แล้ว อันนี้เป็น
ห่างหายดูแลต้นไม้ให้ฝนดูแลไปช่วงนี้
คุณนายตื่นสาย อ่า คุณนายตื่นสายอันนี้เป็นสัญญาณว่าได้รับแดด
อืม
น้อยไป
อ๋อ
อ่าเขาจะยืดๆแบบนี้
เนี่ยเพราะว่าเจอนี่ใช่ไหม
ใช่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 
อ๋อถ้ามันยืดนี่คือ
ใช่แล้วเขาไม่ค่อยให้ดอก
อายุมากด้วย
ก็อายุมากไม่เป็นไรนี่อันนี้คืออายุมาก
อืมฮึ
อันนี้คืออยู่ยืดยาวอายุมากแต่อันนี้เราเพิ่งตัดไปแล้วก็เพิ่งงอกมาใหม่
อืมฮึ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็เราค่อยค่อยนี่นี่ ตัดทริมอันนี้
อ่า
ช่วยได้อันนี้เป็นบัวสันโดษนะ
บัวสันโดษเพิ่งเอามาลงได้
อ่า กำลังสวยงามแต่สักพักหนึ่งมันก็จะฟุบไปตามฤดูนะ
ประมาณจะเดือนหนึ่งแล้ว ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวมันก็ไป
แต่พี่อั๋นจะไปทิ้งมันนะ
ได้มาหลายรอบเลยแล้วหัวมันใช่ไหม
อ่า เหลือหัวแล้วปี
เก็บหัวไว้
ปีหน้าเขาก็งอกขึ้นมาอีก
ค่ะ
ถ้าเขาฟุบลงอย่าตกใจ
อืม
อ่า
โอ้ยได้มาแล้วก็ไปแล้วก็ได้มาใหม่
อ่า ครับ
บางทีเปลี่ยนกระถงกระถางมันไปกระดิน
อ่าไม่เป็นไร
อืม
เรามีตังค์เราซื้อใหม่ได้ <laughs>
ไปขอไปขอมาใหม่
นี่นี่
อันนี้ก็หมด
เอ่อหมดอายุวิธีการอย่างนี้ครับ
อายุใช่ไหมเออ ฮะ
พี่อั๋นใช้อย่างแรกเนาะเนี่ยขออนุญาตเปิดดูเนาะ เอ่อเติมปุ๋ย
โอ้ยเออ
สองก็คือเราเราตัดแต่งเขา
อืม
ตัดใจเลยนะตัดแชบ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 
จ้ะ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 
แล้วก็เอาบางส่วนไปปลูกลงในกระถางใหม่
อือฮึ
แล้วก็ไอต่อไปเขาก็จะย้อยออกมาใหม่ได้
อือฮึ
อันนี้มันแค่โทรม
ใช่ใช่โทรมมาก
อ่าอ่า
มันนานมาก
ใช่
พี่ใช้วิธีนี้
ครับ
พี่จะเอาตัดยอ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 ดแล้วก็ปักใหม่
อืม เป็นวิธีการที่ถูกต้องแล้วอ่าแต่ว่าอันนี้ได้ไปฝากน้องๆ
อ่า นั่งตัดทุกยอดเออ
ที่มหาลัยเอที่วิทยาลัยอีกเยอะเลยนะ
เออ
อ่าเอาไป
เออ
แจกเขา
ได้
อ่า
มาเลยมาเอา คือเพื่อนเขาก็มาขอกันบ่อยๆแลกเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆ
ครับ อืม
ไม่ค่อยได้ซื้อหรอก
และนี่คือ
ตัวนี้แคคตัส
อืม
หางลิง
หางลิงสมชื่อกับหางลิงจริงเนาะ
เออ
ผมมาช้าไปนิดนึงก็คือ
อ๋อนี่กำลังจะมาใหม่
ดอกดอกที่โรยไปแล้วกำลังมาใหม่
เนี่ยกำลังจะมาใหม่ค่ะ
อ่าสวยงามดี
เออ
แต่ว่าของเดิมพี่อั๋นก็คือวางไว้ในที่ร่มเนาะ
ใช่
แล้วเราก็เพิ่งเอามาเจอแดดอ่า
แล้วก็ดอกมาอุ้ยดีใจมากเลยเพราะว่าสามปีหลังเกษียณได้มา
ครับ อืม เดี๋ยว
สั้นแค่เนี้ย <laughs> สั้นแค่เนี้ย <laughs> แล้วก็ยาวมาเรื่อยๆเออแต่มันก็ไม่มีดอกให้โชว์เนาะ
อ่า แต่ว่า อ่า ครับ แต่เป็นธรรมชาติตัวเองนะเขาก็จะโทรมไป
เออพี่ก็ย้าย
อ่า
พี่ต้องไปทำใหม่
ครับ
เออ
คืออันนี้แลกเปลี่ยนความรู้กันเนาะก็คือว่าพี่อั๋นมาวางไว้ตรงนี้ได้แดดดีแล้วแต่ว่าเผอิญชายคาตรงนี้มันรับน้ำมันก็เลยชื้นไป
ค่ะ อ๋อ มันเจอ เออ
เดี๋ยวเราแก้ไขกันเนาะ
ค่ะ
อ่า แล้วก็ตอนนี้ก็คือกุหลาบ
คาเร่
อ่า วิธีการตัดแต่งต้องไม่
คาเร่
ต้องไม่ให้เหลืออย่างนี้กิ่งนี้
ฮะ
กิ่งนี้นะครับกิ่งเนี้ย
อืม
เป็นกิ่งเดิมของเขานะ
ค่ะ
จะไม่ออกดอกสวยงามนะ
อ๋อ
ต้องเป็นกิ่งนี้ครับ
อืมฮึ
อ่าต้องเป็นกิ่งนี้ที่เขาเสียบยอดเออติดตามาใหม่
เวลาพี่ตัดพี่จะตัดแค่นี้
อ่าใช่แต่นี่เป็นต้นเดิมเขานะ จะไม่สวยแล้วพี่อั๋น
ใช่ไหม
ครับผมต้องเป็น
ต้องตัดไหม
อ่าต้องตัดออก
ตัดไหมให้มันเหลือ
ครับผม เหลือเฉพาะตอนนี้
น่าจะให้เหลือตัวนี้เนาะ
อ่าตัวนี้กับตัวนี้
อืม
ครับ
อืม อันนี้ก็เพื่อนให้มา
เราจะ ครับเพราะว่ากุหลาบเนี่ยเขาจะใช้วิธีการติดตา
วันเกิดมีต้นเดียว
หรือไม่ก็เสียบยอดเนาะเพราะว่า
โอ้
เขาจะใช้ต้นตอ ที่เป็นต้นป่าที่แข็งแรงแต่ดอกไม่สวย
อืม
ก็เลยเสียบ
กุหลาบไม่ค่อยถนัดเลย ดูแลยาก
ไม่ยากไม่ยาก
ฮะ
หนึ่งระบายน้ำดีได้รับแดดเต็มวันและสิ่งที่ที่พี่อั๋นทำนี่ถูกต้องแล้วนะเนี่ยคือให้มียอดแดงๆเนี่ยอันนี้เขาแค่ขาดปุ๋ยเอง
ฮะ ที่ดูแลยากมากเลยมีอยู่ต้นเดียวก็ยังดูแลยาก
อ่า
เพราะว่าเพื่อนให้มาต้องดูแลมันอย่างดี
อ่า ครับ
เออแต่มันก็มีดอกให้สวยมากนะ
เนี่ย อ่าใช่ใช่
ดอก อ่าคาเร่เนี่ย
แต่ถ้าพี่อั๋นวางวางเขาได้รับแดดเต็มวันกว่านี้นะเขาจะสวยกว่านี้เลย
ต้องแดดใช่ไหม
ต้องแดดแดดเต็มวันเลยนี่คริสต์มาส
ตัวนี้มันก็จะมาช่วงธันวาพฤศจิกาธันวา
อ่า ครับก็ได้มานานแต่ว่าแต่ปลูกไว้เลยเนาะ
เออ จะเป็นสีชมพู ใช่ใช่แล้วก็อยู่
เพราะฉะนั้น
อ่าปีที่สามเข้าปีที่สามมันก็พี่ก็จะตัดอ่า
นี่ ครับ
ให้มันอยู่ประมาณเนี้ย
อืม
แล้วเดี๋ยวพอช่วงธันวามันก็จะมาให้ดอกชมพู
อืม
แต่ตอนนี้ก็เป็นใบเขียวไป
ใช่เพราะว่าเขาออกดอกปีละครั้ง
ใช่ใช่ใช่
และพี่อั๋นก็ทำให้เห็นว่าเจ้าคริสต์มาสที่เราซื้อกันมาช่วงปีใหม่เนี่ย
อืมอืมอืม
ไม่ใช่ไม้ล้มลุก
อ๋อ
อ่าเห็นไหมเขาเป็นไม้ที่มีอายุยืนยาวหลายปีเลย
อืมฮึ
แล้วพอที่ช่วงที่เขาออกดอกเนี่ยไอ้เจ้าที่เราเห็นอยู่ว่าเป็นสีแดงๆไม่ใช่ดอก
อ๋อ
เป็นใบ
ใบ
อ่าใบต่างดอกจะมีดอกเล็กๆอยู่
มันจะออกเออ อ่า
อันนี้สวยงามเลยครับแล้วเขาก็แสดงว่าเขาชอบเนาะเขาชอบอยู่ตำแหน่งนี้
ฮะ น่าจะ
อ่าได้รับแดดแหละแล้วก็ช่วงบ่ายมีร่มเนาะได้รับแดดครึ่งวันเพราะตรงนี้เป็นหน้าบ้านพี่อั๋นนะครับนี่แล้วก็ไฮไลท์ที่อยากโชว์แฟนๆมือเย็นเลยก็คือสองต้นนี้ครับเดี๋ยวเอาต้นนี้ก่อนนี่คือริปซาริสไข่มุก
เออ นิดหน่อย อ่า อืม
สุขภาพดีมากดูดิจะเห็นทยอยออกดอกมาเรื่อยๆแล้วก็สมชื่อเขาเลยนะ
อืมฮึ
ริปซาริสไข่มุกเพราะว่าเขาให้ดอกเป็น
ลิปสลิปไข่มุกอ่า
อ่า นี่แล้วอยู่ในตำแหน่งที่ดีมากๆก็คืออยู่ในพื้นที่รับแดดเช้าแต่แดดบ่ายไม่ได้เยี่ยมเลยแล้วก็ชื้นดีมากเอาปุ๋ยละลายช้าหยอดเขานิดนึงครับ
อืมฮึ อืม โอเคปุ๋ยละลายช้า
สูตรสิบสอง ยี่สิบห้า หกใช้วิธีการอย่างนี้นะครับพี่อันหยิบมือเดียวแล้วก็โรยๆสามเดือนค่อยมาตามทีหนึ่งหรือถ้าจะบ่อยๆก็ได้
อืม พี่จะใช้อะไรนะออสโมโคสสิบสามสิบสามสิบสามอะไรใช่ไหม
ออสโมโคส ใช่ ก็ได้ก็ได้ก็ได้
มันมีตัวเดียวแหละที่ซื้อ
อ่ามันมีสูตรที่เป็นให้ให้
มันต้อง อืม
เร่งดอกด้วยก็สิบสอง ยี่สิบห้า หก
อืมอืม
หยอดไปนี่แล้วก็ต้นนี้ได้มานานยังครับ
นานมาก
บัวบกโขด นี่เอ่อเป็นต้นไม้ที่แสดงถึงสุขภาพดีแค่เดียวกันนะ
นานมาก พี่ว่ามันเป็นเพราะหัวมันโตมากไหม
เพราะว่า ด้วยครับเขาเก็บสะสมอาหาร
มันก็เลยเอ่อ
ที่สำคัญเลยน้ำไม่ขังเห็นไหมเพราะว่าอยู่ตรงนี้แล้วก็
อืม อืม อืมอืมอืม
ระบายน้ำได้ดีมากๆแล้วก็อยู่ในพื้นที่ร่มรำไรมีแสงจ้า
อ๋อให้มันระบายน้ำ มันจะมีโน่นโน่นอ่า
อ่า อันนี้เขาได้รับแดดเช้าใช่ไหม
แต่ตอนนี้ชอบ
แปดเก้าโมงนี่ได้เลยแต่ในช่วงบ่ายเขาไม่ได้นี่เยี่ยมเลยเนาะ
อ่า อืม ใบเล็กลงนะ
ใบเล็กลงก็ให้ปุ๋ย
อืมฮึ
แต่แข็งแรงนะพี่อันดูดิเขาให้เขาอวดฟอร์ม
ต้องให้ ใช่ไหม อืม อืมอืม
สวยมากโดยที่ให้ใบแน่นแล้วก็ตัวสีใบชัดมากๆแบบนี้ดีเลยแล้วก็แสดงสัญญาณว่าเนี่ยเขามีการแตกหน่อใหม่ๆเต็มไปหมดเลยเนาะอ่ะมาถึงไฮไลท์ที่เรารับปากพี่อันก่อนอันนี้ก็คือ
เออ
แก้วสารพัดนึก
อืม
แต่เราสังเกตไหมครับว่าเขา
อืม
จะตรงนี้จะเจริญเติบโตไม่ดีเนาะ
ใช่
เนี่ยถ้าพี่อันลองดูรูปๆเนี่ยเนี่ย
มันเคยสวยมากนะ
ใช่ใช่ใช่เนี่ยเรารูปเนี่ยเห็นไหมครับ
อืม
มันจะรู้สึกสากมือมากเลย
อืม
อันนี้เป็นการโจมตีของเพลี้ยไฟเนี่ยครับอยู่ข้างหลังเนี่ยเขาเวลาเวลาเขาทำเขาแอบอยู่เนี่ยเขาจะแอบอยู่ข้างหลัง
อ๋อ อือฮึ
แต่ว่าเวลาเขาทำงานเขาจะมาแสดงอาการอย่างนี้
ข้างหน้าใช่ไหม
ครับ เพลี้ยไฟลายแดงนะอาการในทำนองนี้
แล้วก็ ใบหงิกงออย่างเงี้ยหรือเปล่า
ใช่ครับเพราะว่าอย่างนี้ครับพี่อั๋นเขา เขาเวลาเขาทำลายเนี่ยเขาเจาะปากแหลมๆเขาเป็นแมลงปากดูดเขาจะเจาะปากของเขาเนี่ยเข้าไปในเซลล์พืชแล้วก็ดูดน้ำเลี้ยงออกมา
อืม อืม
พืชก็จะตอบสนองเนี่ยอาการแบบนี้ครับ
อืม
หงิกๆแล้วก็อันนี้ก็เป็นการตอบสนองของพืชเหมือนกันที่ออกมา
อืม
วิธีการแก้ไขไม่ยากใช้บูรินแล้วก็เมทาซานเป็นชีวภัณฑ์นะ ไม่เป็นอันตรายต่อพืชแต่ผมขึ้นมามาให้ด้วย
โอเค
นะครับนะแบบนี้
ตัวนี้ก็อยากให้ใบ มันวาวงามงามแต่ว่ามันไม่
อ่า ตอนนี้ไม่ได้แล้วเพราะว่าเพราะว่าเขาโดนโดนเชื้อราเขาทำลายเขาอยู่ในพื้นที่ชื้นไปนิดนึง
มันไม่งามให้เลยอ่ะ อืม ใช่ไหม
แต่ว่าอายุเยอะนะดูจากหนึ่ง
อืม
ขนาดใบเนาะ
อือฮึ
สองก็คือตัวกิ่งก้านขนาดใหญ่โตเนาะ
ค่ะ อือฮึ
และสามก็คือเขามีรากอากาศที่แตกออกมาแล้วตามวิสัยของยางอินเดียเนาะ
เออ อ่า อ่า
ซึ่งวิธีการแก้ไขที่ผมแนะนำก็คือว่า เออเออก่อนจะไปวิธีการแก้ไขก็คือเขาอยู่ ยางอินเดียเนี่ยจริงๆแล้วเขาเป็นไม้ยืนต้นที่
อืม
ชอบแดด
อ๋อ
แต่เรามาปลูกประดับในบ้านเนาะ
กำลังคิดว่าจะเอาไปสวนเห็นไหมความสูงมันไปละ
อ่า โอ้ถ้าไปปลูกถ้าพี่อั๋นปลูกลงดินไว้ในสวนนะ
ที่ ฮะ
แล้วก็ปล่อยเขาไว้เลยเนี่ยนะ
อืม
ต่อไปอาจจะได้เจ้าพ่อ
เอาไม่เอานะ ไม่เอา
<laughs> เพราะเป็นไม้ยืนต้น
เนาะเออ
เป็นไม้ยืนต้นใหญ่มาก
อ่าฮะ
สิ่งที่ผมแนะนำก็คือเดี๋ยวเราทำการตอนอ่ะเดี๋ยวผมรับอาสามาตอนให้พี่อั๋น้
โอ
ไว้ทำคลิปให้มือแฟนๆมือเย็นดูด้วยก็อันนี้เข้าพรรษาครับ
ขอบคุณนะคะ ได้ได้ อ่าใช
นี่นี่จะออกดอกช่วงนี้เขามีหลายดอกนะเขามีเขามีหลายสีดอก
่ เออ ใช่แต่มีสีขาวชมพู
อ่า ใช่อันนี้เป็นเรื่อง
ชมพูพอนานๆไปมันเป็นขาวใช่ไหม
ก็แล้วแต่
หรือว่ามันคนละพันธุ์
แล้วแต่สายพันธุ์
โอเค
คือต้นไม้ในสกุลเข้าพรรษานี่มีเยอะมากๆครับ
อันนี้
นี่
<laughs> อันนี้ก็ไม่ออกดอกหรือไม่ว่าสามปีสี่ปีแล้ว
ไฮเดรนเยีย อ่ามี
ดอกไม่มาจะทำยังไง
มีวิธีการช่วย อาการอย่างนี้นะครับทุกท่านโอ้ต้นต้นไม้ของพี่อั๋นนี่ดีนะเป็นตัวอย่างให้หลายท่านด้วย
ค่ะค่ะ ฮะ ค่ะ
อันนี้คืออาการขาดธาตุอาหารครับ
โอ้ยอืม
นี่จากปลายใบเข้ามานี่นะแสดงว่าไม่ใช่ลูกรักของพี่อั๋น
ค่ะค่ะ อืม
เพราะว่าพี่อั๋นไม่ค่อยใส่ปุ๋ย <laughs> บางทีเราไม่รู้เราคิดว่าหน้าตาเขาเป็นแบบนี้เพิ่มปุ๋ยครับเพิ่มปุ๋ย
อ๋อ เออ อ๋อ
ผมให้ทำสองอย่างนะอย่างแรกเอาปุ๋ยคอก แล้วก็พี่อั๋นก็เอามาสักหนึ่งกำมือเนี่ยนะครับ
อืมอืมอืม
แล้วก็โรยไปที่โคนต้น
อืม
ทำได้ทุกเจ็ดวันเลย
อืมบ่อยขนาดนั้น
นะ บ่อยนั้นเลยเพราะว่าจะทำให้โครงสร้างของดินดีในระยะยาว สองปุ๋ยละลายช้า
อ๋อ
สูตรเสมอเลยสิบหก สิบหกสิบหก
ค่ะ
สิบสาม สิบสามโรยหนึ่งหยิบมือนะโรย
ได้
โดยปกติแล้วมันมันจะอยู่ได้ประมาณสามเดือน
อืม
แต่เราใส่บ่อยใส่น้อยแต่บ่อยครั้งเดือนต่อไปเรามาอีกแล้วหนึ่งหยิบมือ
โอเค ยังคิดว่ามันเป็นหมันหรือเปล่าดอกไม่มา
อ่า อ่าเดี๋ยวจะบอกว่าออกดอกแน่นอน
ได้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 
แล้วก็ที่สำคัญคือ ถ้าทำไปแล้วหนึ่งเดือนอาการตรงเนี้ย
อืม
จะต้องดีขึ้น
อืม
จะเราจะไม่เห็นใบลายๆแบบนี้ละ
ถ้าดีขึ้นหน้าตามันจะ
อ่า พื้นที่สีเขียวจะเพิ่มขึ้น
อืม
เนาะเดี๋ยวจะกลับมาเช็ค
ค่ะได้ได้
มาตรวจงาน
ยินดี ต้องมาตรวจ
แล้วก็สิ่งที่พี่อั๋นมีเนี่ยผมถึงยืนยันว่าทำไมจะออกดอกเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราซื้อไฮเดรนเยียนะครับ
อ่า
ต้องซื้อกิ่งที่เป็นกิ่งแบบนี้กิ่งน้ำตาลเนี่ย กิ่งที่มีอายุพร้อมที่จะออกดอกแบบนี้
รู้ไหมแต่มันสวยแต่ใบอ่ะ
อาหารสะสมเต็ม อ่าก็เพราะว่านี่ไงเขาทนอยู่
พี่ตัดมันไป แล้วก็เหลือประมาณนี้
อ่า ครับเพราะฉะนั้นไอเนี้ยที่เราเห็นอยู่เนี่ยเขาพร้อมแล้วที่จะออกดอกปีนี้เราบำรุงให้เขาให้สมบูรณ์
อ๋อ โอเค
เดี๋ยวพอปีใหม่นี้เราลุ้นกัน
อืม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 
ได้ออกดอกแน่นอน นะ ใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยให้ปุ๋ยเขาหน่อยนะครับออมชมพูนี่นี่ออมชมพูนี่เป็นไง
ค่ะ ออมชมพู สวยไหม
สวยงามอันนี้ให้กดไลค์เลย
กดไลค์เลย
สาเหตุก็เป็นเพราะว่าเขาได้รับแดดเช้าเก้าโมงนะนี่
เพื่อนให้เราไม่ได้กดเรากดไม่ได้เรากดให้ตัวเองไม่ได้
อ่า <laughs> นี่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 นะเลี้ยงได้ดีสุขภาพดีแล้วก็ดูเห็นนะครับเห็นเขาจะมีการให้ยอดใหม่อยู่เรื่อยๆแล้วก็แตกใบอื่นๆเนาะนี่เราก็ดูก้านน้องมูลครับ
เออใช่ไหมเออ อืม ใช่ไหม
แข็งแรงมากๆในกระถางจริงกระถางนิดเดียวนะ
ขยายพันธุ์ ใช่ใช่
อืม
ต้องเปลี่ยนกระถางไหม
เอ่ออยากให้เปลี่ยนครับพี่อั๋นแล้วก็ถ้าเป็นไปได้คือเนื่องจากว่าเขาเป็น
เนาะ มันรวมกันกับเอ่อ
พระทองบางนี้ลูกมา
ตัวนี้นะคะเนี่ย
ใช่ใช่ในด้าน
อืมมันรวมกันอยู่
ไม่เป็นไรเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฮะ
นี่อ่าเดี๋ยวแยก
เดี๋ยวอ๋อมันคนละกระถางอยู่
อ่า
แต่มันอยู่ด้วยกัน
ใช่ครับววิธีการนี้อย่างนี้ครับพี่อั๋นก็คือว่าทำไมต้นนี้เขาถึงใหญ่โตเนาะพี่อั๋น
อือฮึ
ให้เขาพันขึ้นหลักค้ำอ่ะ
อ๋อ
เขาเป็นไม้ที่ชอบหลักค้ำเพราะฉะนั้นเราซื้อหลักค้ำใหม่
<laughs>
สูงๆหน่อยชวนชมก็ดอกสวยมากเลยลูกสาว
อืม
ต้นไม้ตรงนี้มีประมาณร้อยแปดชนิดครับ สวนร้อยแปดชนิดเออใช่ได้
โอเค
อันนี้ชื่อ
เออ เอ
จำได้ไหม
อรู้
สาว เอ
สันทรายเออ
อนี่นี่นี่
หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าอะไรนะ
ว่าจรกา
จระกา
อ่านี่สาเหตุ สาเหตุที่เรียกว่าจรกาเพราะว่าใบข้างหลังเขา
สวย ใต้มันดำใช่ไหม
อ่า
อ่า
คือเมื่อก่อนเราตั้งชื่อต้นไม้เนี่ยมันทำให้เราจำแนกแยกแยะอ่าสวนร้อยแปด <laughs> นี่ อยากบอกให้ทุกท่านว่าของพี่อั๋นนี่ไอสาวสันทรายเนี่ยปลูกในตำแหน่งที่ดีมากๆเพราะ
ดีไหม มันมันเจอแดด
เช้าทางนู้นนะ แดดใช่ไหมครับบ่ายนี่ก็ได้รับแดดมีมะม่วงพลางอยู่นิดหน่อย
อ๋อ อือฮึ
เขาก็เลยโตดีมากๆนะแล้วก็มีกัลยาณมิตรก็คือเข็มขาว
<laughs>
ซึ่งปลูกในกระถางแต่ว่าลงดินไปแล้ว
ค่ะ
นะครับก็นี้ก็โตดีมากๆเลย
ที่จริงลงดินเอาไอ้อันนั้นครอบไว้แต่ก่อนมันทรงมันไม่สวยมากเลย
ครับ อ๋อล็อกไว้เหรอ
ล็อกไว้ทีนี้ไปไปมามันก็โตไปเรื่อยๆใช่ใช่ใช่
อ่า แต่เข็มขาวนี่ให้ดอกทั้งปีเลยนะ แล้วก็ หอมอ่อนๆอืมถ้าต้องต้องมานั่งใกล้หน่อย
อ่อนๆอื
อ่าเป็นช่วงๆไป
ชอบมาก
นะครับ วิธีการให้เข็มขาวออกดอกเร็วอย่างนี้ก็คือ พระทอตรงนี้หน่อยลูกนี่อย่างนี้
อ๋อ
โซมตัด
ไปแล้วอ๋อให้ตัด
อ่าตัดเสร็จปุ๊บเขาแตก
อ๋อโอเค ต้องขยันเนาะ
อ่า
อืม
ก็คือมานั่งเชยชมแล้วก็ตัดทีหนึ่ง
ใช่ใช่เวลานั่นเราก็
อ่า
ใช้เวลากับต้นไม้วันละสองสามชั่วโมง
ใช่ นี่แล้วขอร้องหน่อยได้ไหม
คะ
เอาสเลเตออกมาหน่อยได้ไหมตรงนู้นพระทอลูกสาวไปยาวๆนู่นนู่นนู่นอ่า
ได้ ได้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 มันเยอะ
อ่าเอามารับแดดเต็มวัน
อืม เอาให้ให้เจอแดด
ใช่ จะชอบมาก
อืมอืม
แล้วพี่อั๋นก็จะได้ เห็นดอกอย่างต่อเนื่อง ยกออกมาได้เลย ใช่ชอบแดดชอบแดด อย่างยิ่ง โอ้เยอะแยะมากมายสวนร้อยแปดจริงๆ เดี๋ยววันหลังเราต้องเอาต้นไม้มาให้ป้าอั๋นบ้างนะ
ฮะ ฮะ มัน
กระจายความเสี่ยงมาให้ป้าอั๋นบ้าง
อืม มีต้นอะไรบ้างที่ควรจะมา
เอา เอาต้นที่พี่อั๋นไม่มี
ใช่ใช่ แล้ว
<laughs> แฟนๆมือเย็นที่รอชมนาทอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะมาถ่ายทำต้นนี้แหละแต่เบื้องต้นก่อนนะถ้าอยากปลูกต้องมีพื้นที่ได้รับแดดเต็มวันนะครับ สำคัญอย่างยิ่งโอ้แต่เขาหอมนะ
ค่ะหอมเย็นๆอือฮึ
แค่นี้ก็ได้กลิ่นเลย ถ้าดอกเต็มต้นนี่
โอ้ยเวียนหัว
<laughs> นี่แล้วพี่อั๋นก็
ใช่เวลาเพื่อนมาอาจจะบอกเวียนหัว
อ่า
หอมเวียนหัวเลย
สมกับเป็นสาวอุบล
อ่า
ก็พี่มีบัว
เป็นอะไรเป็นบัวหลวงที่พี่มันจะสายมูนิดนึง
บัวหลวง อืม
สอดคล้องกับปีเกิดอะไรประมาณนี้เออ
อ๋อนี่นี่เป็นบัวฉัตรใช่ไหม
พี่ก็จะปลูกบัวไงเพราะว่า
อ๋อ
พี่เคยตั้งใจไว้ว่าถ้ามีบ้านจะจะจะเอ่อปลูกบัวก็เลยแบบ
อืม
จะปลูกอะไรหน้าบ้านดีไม่ต้องออกมารดน้ำ
ถูกต้องเป็น
ก็ก็เลยใช้วิธีปลูกบัวแล้วก็อยู่กับน้ำไปเลย
นี่นะแล้วก็นั่งได้ด้วยนะ
ค่ะ
เพราะว่าอันนี้ใหญ่ดีเลยขังน้ำไว้
อือฮึ
ปลูกต้นไม้อะไรที่ไม่ต้องรดน้ำ
ก็บัว
ปลูกบัว สำหรับในตอนนี้นะครับหลังจากที่เราได้เดินตะเวนดูสวนของพี่อั๋นเนี่ยก็เชื่อว่าหลายๆท่านที่กำลังดูมือเย็นอยู่ก็มีต้นไม้ในทำนองนี้แหละบางทีเราก็มีต้นนั้นต้นนี้แต่เราอาจจะวางไม่ในพื้นที่ไม่เหมาะสมนะพี่อั๋นเนาะแล้วก็เป็นธรรมชาติของต้นไม้เองที่เขาจะถูกทำลายบ้างโดยโรคและแมลงเนาะเราก็แก้ไขกันนะครับคลิปต่อไป ก็ขออนุญาตมาช่วยพี่อั๋นในการตอนกิ่ง
ยินดีค่ะ
นะครับแล้วก็เล็งชมนาทไว้จะมาขอพี่อั๋นถ่ายทำมาฝากแฟนๆมือเย็นนะครับ
สวยพอไหม
โอ้เกินพอครับผม
เออ
นะแล้วก็เบื้องต้นก่อนนะ
ตอนนี้ใบสวย
อย่างที่บอกไปนะว่าถ้าจะปลูกชมนาทเป็นไม้เลื้อยต้องมีพื้นที่ให้เขาอย่างที่สองคืออยู่ในพื้นที่ได้รับแดดเต็มวันถ้าจะให้ดีปลูกลงดินสาระดีๆในการปลูกเลี้ยงต้นไม้อย่างเข้าใจอุปนิสัยของต้นไม้นั้นมีอยู่เป็นประจำที่มือเย็นสตูดิโอนะครับเชิญชวนท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามมือเย็นไปด้วยนอกจากนี้แล้วถ้าหากท่านมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของโรคและแมลงอย่าลืมใช้ชีวภัณฑ์ดีๆของ Appliedchem ประเทศไทยนะครับ ในตอนนี้ผมแล้วก็พี่อั๋นนะครับต้องขอขอบคุณพี่อั๋นมากๆเลยที่
ค่ะ
อนุญาตเปิดสวนให้มารับชมนะครับอ่ะบ๊ายบายครับพี่อั๋นครับ
ยินดีค่ะ บาย
บ๊ายบายครับผมขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อย่าเพิ่งใจเย็น <laughs> ใจเย็น อันนี้เดี๋ยวเป็นภาพหลุด